อยากลืมลืมคนที่เคยทำให้เราเจ็บปวดร้าวระทมทุกอุรา หลอกลวงดวงใจเราดุจดังคนไม่มีค่ากล้ำกลืนน้ำตาช้ำระทม รู้ว่าช้ำแต่ต้องทนกล้ำกลืน ฝืนสุดฝืนจำต้องกลืนน้ำตา สู้ทนดวงใจไม่อยากให้ใคร ได้รู้ว่าสุดท้ายเธอมานี้ฉันไป จบลงกันทีด้วยเธอมีรักคนใหม่จะยอมช้ำใจเศร้าตรอมตรง
เราหามานานนะรุ่นนี้
นา นานานา
ขอบคุณด้วยนะครับที่ ร้องตามพวกเรานะฮะ
อยากลืมลืมคนที่เคยทำให้เราเจ็บปวดร้าวระทมทุกอุรา หลอกลวงดวงใจเราดุจดังคนไม่มีค่า
สุดยอดเลย
กล้ำกลืนน้ำตาช้ำระทม
เขาดุไหมคะ ไม่ดุเนาะ
รู้ว่าช้ำแต่ต้องทน
เขาดุไหมไม่ดุ อุ้ยตัวนั้นไม่ขึ้นอ่ะตัวนั้นเย็น
กล้ำกลืน
นี่ไง
ฝืนสุดฝืนจำต้องกลืนน้ำตา
เขาอยากเข้าคอกแล้ว
ไม่ต้องกลัวนี่นะถ่ายภาพ
จ้ะ
สู้ทนดวงใจไม่อยากให้ใคร
ถ่ายภาพไปออก อากาศ
ได้รู้ว่าสุดท้าย
<laughs>
ไม่ต้องกลัว
เธอมานี้ฉันไป
เฮ้ย
ถ่ายภาพไปออกอากาศก่อน
เจ้าของใจดีมากเลยคุณลุง
จบลงกันทีด้วยเธอมี
มีจักรยานน่ารักด้วย
รักคนใหม่
นั่นแหละ
<laughs> เออ
จะยอมช้ำใจเศร้าตรอมตรง
นี่ไงเห็นไหมเขาเดินมาหาด้วย
ไม่ต้องกลัวอะไรนี่นะ
ไปเลย ไปแล้ว
นา นานา
เขาจะเข้าคอกแล้วเนี่ย
ควายเลี้ยงแบบนี้ยังหายากเลย
จ้า
นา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 
เขาโชว์ตัวให้ดูตั้งเยอะเลย น่ารักมากดูสิ ดูสิ ดูสิ
กลัว
จ้า เขาบอก
แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ตัวนั้นว่ายน้ำไปเลย ตัวนี้ก็เดินอยู่
ขอบคุณครับ
ดีจังเลยเนาะ
โอ้
งาน อันนี้พัน
เขาก็ไปจำตามลำแม่น้ำนี่แหละ
จ้ะ อันนี้เขาก็ไปเรื่อยๆเลยเหรอคะ
เดี๋ยว
เลาะไป
เขาหักอีกแล้วด้วย
<laughs>
เนี่ยเขาหัก
ดูสิ ดูดู มองนิ่งเลย
ควายเขาเกนี่ดุที่สุดใช่ไหมครับ
ดูไหมคะ
ควายเขาเกอะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะ ไปได้
แต่ว่าทำต่างไม่ติดนก
จ้ะ
แต่ว่าอยู่ตรงนี้มัน
ไปแล้ว
มันต่างๆมันต่างกินก็ว่า
จ้ะ
ครับ
<laughs> มันอยากตื่นหน่อย
จำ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 เลย เยอะมากๆมองด้วย ได
ขอด้วยนะมองขอ
้